เรครื่ดตามจักรยานตามพี่ไป,ออปโอ้ก็สวัสดี YouTube และชาวโซเชียลแคมครับผมปอนะครับผมเออตอนนี้ก็มาเล่นเกม GTA San อีกแล้วนะในวันนี้ก็จะมาเล่น,นในหมดเนื้อเรื่องนะงนนอ่าเปิดมา CJ มันก็กลับบ้านมานะาานได้เว<า>ลาเป็นชาวแกงของเราแล้ว CJ แม่มตายแล้วโอ้ไม่นะ เศร้าเลย <laughs> <c oughs> คือซีเจมันกลับมาบ้านนะมแม่มันเดสมอล่นะมันเลยต้องกลับมานะโอเคถ้าเกิดใครไม่อยากดูคัดเซีนก็สามารถสกอร์สกอร์เลยละ่ะออ <laughs> ข้ามเลยกอข้ามไปเลยอส่วนกูจะดูใครจะดูก็ไม่ต้องกอข้ามอะไรวะเนี่ย มาถึงก็โดนจับเลยช่างเป็นคนโชคร้ายอะไรอย่างนี้อนนเอามือไว้ข้างหลังเอ้ยดำไอ้ตำรวจดำเฮ้ยเอาเงินกูไปด้วยอ่ะนั่นเป็นเงินกูนะเพื่อนผุบปากไอ้เสื้อก้าม ยินดีต้อนรับกลับบ้านนะไอซีเจนี่คือเงินที่มึงขายตูดมาได้ใช่ไหมเอาตูดก็ตูดกูมึงยุ่งไรอ่ะฮะขึ้นรถไปไอสัตว์ไ Ease up man เอาหัวกูโขกรถอีกอ๋อขอโทษนะ เคเราโดนตำรวจจับไปไม่รู้ข้อหาอะไรก็ไม่รู้เปิดมาก็โดนโดนจับเลยไอพวกตำรวจหัวครุยเดี๋ยวพาไปไหนวะ comfortably ฉันบริสุทธิ์เออใช่ฉันบริสุทธิ์มึงจับกูมาทำไมเนี่ย You work fast, nigga. You know I just got off the plane. Well, that's a good thing we found you and retrieved the murder weapon. That ain't my gun. Don't bullshit me, Carl. Yeah, don't bullshit him, Carl. What the fuck you want from me this time? When we what want the fuck? You, we'll find you. In the meantime, try not to gun down any more officers of the law. <laughs> Y'all can't leave me here. This ball is country. I thought you said you were innocent, me. Carl. Like oh, mừng thiến của dàn nhiên hả? Ta lột, ta lột, Oh shit. Here we go again. Oh, shit. Worst place in the world. Rolling Heights Baller Country. Baller Country. Street là gang Street, yeah. từng Grove Street, đúng Gang trong trả lươn. cái gian ngô ngô của 1 khăn. Bye, let's go. ไปบ้านเรากันเออทราที่แปรมานะวันวันเราเรามาทิ้งอยู่ทิ่นพวกมันม่วงแปรดิดิดหน่อยแ <c oughs> ฟนฉันโอ้ยโอ้ยเย็ดแม่อะไรวะได้เงินยี่สิบเอ็ดบาทเว้ยปรเรากลับบ้านกัน Street. ก Street Home. At least it was before I fucked everything up อ๋อได้เวลากลับบ้านแล้วสิเจ๊ได้เวลากลับมาเป็นชาวแกงแล้วทำไมแถวนี้มันเถื่อนเนี่ยวะโอ้กลับมาก็ได้ยินในเสียงปืนแม่งโคตรถเรถ,ถื่อน Big Smoke เอา้ตาตกลงมนบ้านกูหรือบ้าน Big Smoke วะเนี่ยหน้าเบื่อมันเลยมาเด้แ <c oughs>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  ม่จ๋า เม่จ้าโอ้มีเครื่องเกมด้วยเพยไหนไวนะเนี่ยเพยห้าเปล่า <c oughs> ยุคนั้นน่าจะยังไม่มีเพยห้าหรอก <c oughs> โอ้มาแล้วซีเจแม่นายเดส,สมอลเลยแล้ว <c oughs> สับสนวุ่นวาย <c oughs> สมองตีกันไม่รู้คิดอะไรไม่ออกนั่งเก้าอี้ก่อนดูแลดูลูแม่ตัวเอง ปวดหัวเลยไม่เกินขึ้นเศร้า CJ เศร้าเฮ้ยนี่กูเองไอ้อ้วน CJ โอ้ไอหมาไม่ได้เจอกันนานเลยนะไอ้น้องใครน้องมึงไม่โอเคดิแม่กูตายโอเคเฮียอะไรหรอโอ้ไม่ต้องห่วงหน้า แม่มึงแค่ไปเยี่ยมโยมมาทูดเองเดี๋ยวก็กลับมากล้าพูดเรไปเยี่ยมโยมเพืไไปเลยเดี๋ยวกูจะพาไปเยี่ยมหลุมศพแม่มึงโอ้ดูหน้าซีเจดิแบบตาเหลือกเลย ูดมได้ไงวะเยี่ยแม,ม่ไูไเยี่ยมอยู่บนทูเองแค่ไปเยี่ยมแล้อเดี๋ยวก็กลับมา you แก <good. S 1> ต้องการขับรถไหม you <know> แน่นอนดู <Cut. S 1> กขับรถโชว์ฝี <c oughs> มือการขับรถกูนี่มันสุดยอดอยู่แล้วมิรค sweet sweet and care อะไร can can do can d r i v อะไร โอเคตอนนี้มาน่าจะหลุมศพแม่มันนะมาเยี่ยมเยี่ยมแม่มันตอนที่จำได้นะที่เล่นตั้งนานเลยอ่ะคือไอ้นี่ไอ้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 ที่ยยืนกอดอกเนี่ยคือพี่มันอันนี้คือน้องมันอีผู้หญิงเมื่อกี้ที่กอดกันอ่ะ Hey, she was my mama too. Not for the past five years, she wasn't, nigga. And where the fuck you think you going? Get out of my face. I'm going to see Caesar. The hell you are, girl. You ain't messing with them assheads. You know we beat them. ain't nothing but a fucking of What the fuck are you? At least I got friends. Oh, and I guess that makes you an upstanding American. Carl, tell him. Carl won't tell me shit, As long as he treat her right. Disrespect the hell you gonna say that? Like it's any business of yours. Fuck you, sweet. Oh, shit. Oh, shit. fuck. We talk shit ah uh, shit mean? what apart from your mother being dead things are going real bad here, here, let me show you running man tony's buried over there little devil over there it's big devil over there man it's just crazy everybody blast on food first then ask questions second Sina. Sina. เดินมาอย่างบอยแบนด์ใครที oh ่ไม่อยากดูคัทซีนก็ก่อไปได้เลยนะครับผมผมก็ดูไปงั้นเลยแปลก็ไม่ออกแปลไม่ออกแต่ก็ดูนะว่าเรื่องราวมันเป็นยังไงในพวกมันม่วงแม่งมายิงกูทำไมวะเนี่ยโอเคได้เวลาชาวแก๊งขับแต่ยานเป็นแก๊งเลยทำให้คิดถึงแฟนฉันใครเคยดูเปล่าหนังแฟนฉันถ้าใครเคยดูคนไม่เด็กแล้ว โอเคขี่ตามจักรยนนาน,นตามพี่ไปโอ้ยิงกูไมล่ไอ้นี่ขี่เร็วหน่อยดิตำรวจอืมคยุยตำรวจที่มันคุยจริงแม่งไม่จับมันไม่ไปล่อยมันยิงกูเฉยเลยอลหนึ่งโไปเลยเลยเลย เออมึงก็ยิงกูคนเดียวเลยเออไอ้เหี้ยตายซะจักรยานกูอ่ะโชว์โชว์พระเอก ไอ,อพี่เราเมื่อกี้ไอ,อสวีทมันไปล่อ,อ,อพวกบัลลัดให้นะ,นอะเอะาข,ออขี่รถแล้วเขาเมื่ะไม่ถมบบีบจักรยานเบียรกูเฉยเลยไอพวกนี้มันขับจักรยานเป็นไหมเนีน่ยไม่มันขับเหมือนแบบงึกองักงๆอยงไม่รู้จะโค้งก็ไม่โค้งโอ้ไอ้อพวกนี้ ไปก่อนเลยแหละกูพอจำได้อยู่ภารกิจมันให้เรากลับบ้านกูไปก่อนกูไม่รอแม่เอ้าทำไมไม่ตามมาตามมาดีเร็วๆหน่อยไอ้พวกกระจกอื้อหูเฮียรถล้มแล้มีสมโนกเอาไปไหนแล้วล่ะเมื่อกี้กูเห็นเหมือนมันล้มเลยอ่ะตัวหนักเกิน เฮ้ยไปเฮ้ย,ย,ยตำรวจตำรวจไม่หัวควุยจริงเขาไล่ยิงกูแม่งเดินเฉยไม่จับเอาเราไปเราไปเร็ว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 โอ้โดนยิงแล้วกลับบ้านเราวู้ฮวต่อยเหี <laughs> ้ย Motherfuckers, <twitter> though, sold them niggas who's janked. Nigga? So so like, oh, why the nigga wouldn't have tied a man I down could It thought I might stay. I need my hand up. The last <hörers> thing we need is your help. Ah, oh, man, I won't let you down. I swear. Hey, we gonna call some hood rats and chill the hell out. You want some? I got a whole lot going on. I'm tired. I catch y'all later. Hey, yo, just drop in. We all hanging out. Jill. Yeah. อ๋อไปไหนกันหมด CJ โอเคเป็นเพลงที่ชวนคิดถึงมากอ๋อดึงดึงดึงโอเคถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้กูด้วยโอเคบายบาย